ผลการปฏิบัติงานของผู้บังคับบัญชา เดือนกุมภาพันธ์ 2563 เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2563 เวลา 16 นาฬิกา พิธีเปิดงานมาฆปูรมี ทวาราวดี มิ่งรา เมืองฟ้าแดดสงยาง ครั้งที่ 3 ณ โบราณสถานเมืองฟ้าแดดสงยาง พระธาตุยาคู อำเภอกมลาไสย 3 กุมภาพันธ์ เวลา 15 นาฬิกา นำตัวผู้ต้องหาคดีฆ่าสารวัตรป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรร่องคำ ทำแผนนำชี้ที่เกิดเหตุประกอบคำรับสารภาพ บริเวณบ้านที่เกิดเหตุ และบริเวณสะพานข้ามคลองน้ำเปล่า จังหวัดกาฬสินธุ์ 4 กุมภาพันธ์ เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 แถลงข่าวการจับกุมผู้ต้องหาคดีฆ่าสารวัตรป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรร่องคำ เหตุเกิดพื้นที่สถานีตำรวจภูธรกมลาไสย เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2563 จากนั้น 10 นาฬิกา แถลงข่าวการจับกุมผู้ต้องหาคดีธนบัตรปลอม จับกุมผู้ต้องหาพื้นที่สถานีตำรวจภูธรห้วยเม็ก 6 กุมภาพันธ์ เวลา 9 นาฬิกา ประชุมบริหารครั้งที่ 5 ก่อนวาระประชุมผู้บังคับการมอบเงินช่วยเหลือข้าราชการตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ 1 ราย มอบเงินรางวัลจับกุมคดีสำคัญ พื้นที่สถานีตำรวจภูธรกมลาไสย คดีธนบัตรปลอม พื้นที่สถานีตำรวจภูธรห้วยเม็ก 7 กุมภาพันธ์ เวลา 9 นาฬิกา พิธีกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณ ประดับเครื่องหมายยศ พร้อมมอบเงินทุนการศึกษาในวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดน ครบรอบ 66 ปี จังหวัดกาฬสินธุ์ 12 กุมภาพันธ์ 10 นาฬิกา แถลงข่าวผลการระดมกวาดล้างตามยุทธการฟ้าแดดสงยาง จับกุมผู้ต้องหา 95 ราย ของกลางยาบ้า 26,886 เม็ด ยาไอซ์ 46.15 กรัม กัญชา 296.259 กิโลกรัม อาวุธปืน 16 กระบอก เงินสด 43,340 บาท รถยนต์ 3 คัน และรถจักรยานยนต์ 5 คัน 13 กุมภาพันธ์ เวลา 10 นาฬิกา ให้การต้อนรับพลตำรวจโทเพิ่มพูน ชิดชอบ ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ในโอกาสเดินทางมาตรวจเยี่ยมติดตามการปฏิบัติงานด้านป้องกันและปราบปรามอาชญากรรม และด้านสวัสดิการของตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ 24 กุมภาพันธ์ 8 นาฬิกา ร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ วางพานพุ่มดอกไม้สด เนื่องในวันพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พิธีมอบปฏิทินหลวงพระราชทานสำหรับความสุขปีใหม่ พุทธศักราช 2563 จากนั้น 9 นาฬิกา ร่วมกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ พัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ ทำความสะอาดแหล่งศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น เนื่องในวันพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย 26 กุมภาพันธ์ เวลา 7 นาฬิกา พิธีสักการะถวายตัวเป็นลูกหลานเจ้าเมืองคนแรก บวงสรวงดวงวิญญาณพระยาชัยสุนทร พิธีฟ้อนรำภูไทกาฬสินธุ์ ในงานมหกรรมโปงลางแพรวากาฬสินธุ์ เวลา 18 นาฬิกา พิธีเปิดงานมหกรรมโปงลางแพรวากาฬสินธุ์ ประจำปี 2563 พร้อมนำกำลังชุดปฏิบัติการรักษาความสงบเรียบร้อย และอำนวยความสะดวกด้านการจราจรปฏิบัติภารกิจในงาน 27 กุมภาพันธ์ เวลา 18 นาฬิกา มอบเงินสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจ สนับสนุนศิลปินนักร้องจำนวน 5,000 บาท ในการประกวดวงดนตรีพื้นบ้าน งานมหกรรมโปงลางแพรวากาฬสินธุ์ 28 กุมภาพันธ์ เวลา 10 นาฬิกา พิธีตรวจความพร้อมและปล่อยขบวนยานพาหนะ กิจกรรมจิตอาสาต้านภัยแล้ง การประสานความร่วมมือการแก้ไขปัญหาภัยแล้งอย่างยั่งยืน ประจำปี 2563 ในห้วงวันที่ 26 กุมภาพันธ์ ถึง 6 มีนาคม 2563 ผู้บังคับบัญชาได้ประชุมชี้แจงมอบแนวทางในการปฏิบัติและปล่อยแถวชุดปฏิบัติการรักษาความสงบเรียบร้อย อำนวยความสะดวกด้านการจราจรในงานมหกรรมโปงลางแพรวากาฬสินธุ์ ประจำปี 2563 ซึ่งผลการปฏิบัติภารกิจเสร็จสิ้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อย